อ่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กราบสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก่อนจะออกไปทำคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ มาแสดงความดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี กับ แฟนคลับแฟนช่อง แล้วก็ ก่อนอื่น ก็ขอบคุณขอบคุณคุณรัตติยา ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น โอนค่าขนมมาให้ หลังจากให้แนวทาง ตำเล่าไปเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี กะสองทุ่มครึ่งเนาะผลก็ออกมา สามสามเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกะมีโชคมีหมาน ก็ได้สามตัวได้แอดประสันแล้วว่าโอ้ดีใจน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางก็คือเมื่อวานนี้แอดเองได้ขึ้นไลฟ์สด ให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้อง แอดเองได้ให้แนวทาง แอดเองได้ให้แนวทาง เราตำเล่าพัฒนาไป <coughs> เมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขึ้นไลฟ์สด ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งอาจารย์แหล่เมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ย้ำว่า เอาตัวเลขแนวทาง ของหวยซอง นีเดอร์ ไปพิจารณา หาค่ากับเขา รายวันซะก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แนวทางก็คือให้ไปก็สามหกสามเก้า สามเก้าสามหกและเก้าหก สามคู่ขอหลอครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นไปเอาสามใส่เพิ่นก็มีโชคมีหมานก็ได้เลยเป็นสามเก้าสามพี่น้องสามสามเก้า <coughs> ก็เลยเป็นสามสามเก้าก็เลยดีใจน้องเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อเช้าเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าเพิ่นก็ เอ้าขอช่วยค่าขนมเจ้าได้แอดว่าซั่นโอ้ก็ขอบคุณขอบคุณคุณ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี คนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ สิไปใส่กวน สิพาแฟนคลับแฟนช่อง ไปตามตัวเลขแนวทาง พ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ สิพาแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขแนวทางของพ่อโงน รูปแบบแนวทางของพ่อโงนงวดที่ผ่านมาเข้าได้พี่น้องเข้าสี่เก้า เพราะว่าชุดตองวัดของเพิ่นให้มากก็คือ สี่หก สี่เก้า ศูนย์สองสอง นะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา วันนี้มารุ้นกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดเองก็เลยจะเดินทางออกไปกัน ก็เลย ขอบคุณขอบคุณสักวันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดที่มีโชคมีหมานหมู่บ้านนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาจะเอียงกับเขาได้พี่น้องเขาจะเอียงลังกูละคนเอาจะเอียงเพิ่นไปเฮ็ดอัน แนวทางจำล่าอยู่บ่อยากทำครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำแต่ว่าเพิ่นหักลงทั้งหน้าเพจของเพิ่นนะนะหน้าเพจเรื่องเรื่องอินกงนะหรือว่าเจ๊เอียง นี่สินะพี่น้องนั่งหนาเพจเพิ่น เพิ่นลงทางนั้นแอดเองแล้วอยากเอาของเพิ่นมาลงนั่นนี่สินะแนวทางหมู่บ้านหมู่บ้านลงทั้งอันแอดเองแล้วก็เจ๊เอี้ยงหมู่บ้านนี่เจ๊เอี้ยงก็ให้สามเก้าเพื่อกันหมู่บ้านนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี กับเขาเต็มเต็มเพื่อกันเพิ่นแยกบนแยกล่างให้สินะ ชุดบนจะเป็นสามเก้านะ แล้วครับวันนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดรอไว้เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับผู้ใดสิไป หาค่ากับเขาวแต่ว่าข้าเจ้าหมานในเมืองว่านนี่พี่น้อง เอฟ ซี ข้าเจ้าหมานหลาย แล้วคนก็ถือสามตัวกับนี่ แล้วคนก็สองตัวกับนี่เมื่อวานนี่ เมื่อคืนนี่ไหมสองทุ่มครึ่งเนาะ ดีใจแล้วแฟนคลับแฟนช่องโอ้ยเสียงไล่เขาตึงตังตึงตังเลยพี่น้อง เอฟ ซี เป็นสามารถเพิ่นกะ เลยโอนค่าขนมมาให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้สิพาแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขแนวทางพ่อหงวนกันครับ ว่าสิออกแนวทางออกมาลักษณะไหน ตามแอดไปครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเป็นตามรูปแบบแนวทางพ่อหงวนกันไปเอาหลายสิใหญ่ห่างครับ โอ้ยรอกว่าเก่าเลย พี่น้อง เอฟ ซี รอขนาดเลย <coughs> ยังเนาะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้อง รอกว่าเก่าเลยพี่น้อง เอฟ ซี เออ ว้าตัดผมใหม่รอรอรอ ยังเนาะพี่น้อง โอ้โอ้แคบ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  โอ้ละหมานพี่น้อง <coughs> ว่าต้องหันละหมานพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ย โอ้ เออ โอ้พี่น้อง เต็มสูบเลยพี่น้อง เอฟ ซี ละหมานงวดต้องหันพี่น้อง เอฟ ซี แล้วได้ทั้งหกศูนย์หก สามตัวแล้วก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี มาหอดจัดถึงพี่น้อง เอฟ ซี มาตามตัวเลขแนวทางพ่อหงวนแก้วแก้วแก้วตัดผมกระรอพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ มือนี่ พี่น้อง เอฟ ซี ตามรูปแบบแนวทางของพ่อหงวนครับพี่น้อง จะปักดังแล้ววะ วันนี้เสียวที่เด็ดให้แล้ววะ อืม มึงพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยกมือโป้ให้เลยพี่น้อง แก้วแก้วแก้วแล้ววะพี่น้อง เอฟ ซี แก้วแก้วแก้วแล้ววะ วันนี้ให้ที่เด็ดทันแล้ววะ แก้ว หาหมองก็เท่านั้นครับ หาหมองหาหมอง นี่ถ่ายรถเลยพี่น้อง โอ้แล้ววะเนี่ยพ่นน้ำแน่แล้ววะ ให้ค่าขนมแล้วก่อนพี่น้องให้ค่าขนมแล้วก่อนพี่น้อง เอฟ ซี
เย้
วิว่าต้องยากแล้ววะ ว่าต้องยากแล้ววะ เออสามมาแล้ววะพี่น้องอีสามมาเออโอเค สามมาพี่น้อง เอฟ ซี มันลุ้นกัน แล้วสิเขียนให้พี่น้อง แล้วสิเขียนให้พี่น้องดูน้ำกัน ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ศูนย์
อืม
อืม อืมเออ โอ้มีแค่นี้แล้ววะพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะพี่น้อง เอฟ ซี จะเอาให้เบิ่งแอดเดี๋ยวให้เบิ่ง อืม มีแค่นี้แหละแล้วบ่ะแก้ว
โอ้
อืม เดี๋ยวเลยแล้วบ่ะพี่น้อง
อืมอืมอืม
ฮะ โอ้
อืมอืมอืม
อืม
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 สามตัวห้าหกเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวห้าหกเจ็ดแล้วก็สองตัวจะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เออเออ
สามตัวมาแน่นอนแล้วบ่ะ อืม เขียนอีกแล้วว่ะเขียนอีกก่อนแล้วว่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปลอกให้อีกทีนึงพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็นชุดบนพี่น้องเด้อ
อืม
นี่เป็นชุดบน นี่เป็นชุดบนแล้วล่ะอืม บนล่างไม่พี่น้องบนล่างห้าศูนย์บนล่าง เน้นที่หนึ่งห้า และ
อืม
เออ เบิ่งออเดอร์แล้วว่ะพี่น้องเบิ่งออเดอร์แล้วว่ะ สองศูนย์
เออเออ
อ่ะหมุนอยังนี้ดีละเจ้าพี่น้องอย่าซื้อทุกท่าน แล้วว่ะหมุนอยังนี้หมุนอยังนี้นี่ละอืม <laughs> อ่ะพี่น้องอย่าซื้อค่าเขา
เออเออ
เออให้อ่ะ ค่าเข้าเออเออค่าเขา พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้ค่าขนมเรา อืม
อืม
เออทำอะไรเพิ่นว่าหมุนอยังนี่นี่พี่น้อง หมุนหมุนอยังนี่นี่เห็นป่ะ
อืมอืม
เออ เป็นเป็นยกให้พี่น้องเป็นยกให้เบิ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวแอดจะอันนั้นอีกทีนึงพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะไปหลอกให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกทีนึง นี่นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางพ่อโงนครับ อ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ สั่นๆจะจ้อครับมื้อนี้มาแต่เช้าแต่เช้าตามหา เอฟ ซี ทุกท่าน นี่คือรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทางของพ่อโงนครับพี่น้องว่าเพิ่นเขียนเองนะพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ได้แอดใจลอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ก่อน นี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่คือลายมือเพิ่นได้นี่ลายมืองามเด้พี่น้องบ่ว่าขี้ลายเด้พี่น้อง เอฟ ซี ลายมือรอ นี่ก็คือสามตัวจะเป็นห้าหกเจ็ด บนล่างชุดสองตัวบนล่างก็จะเป็นศูนย์ห้า หนึ่งห้าสองศูนย์ สี่สองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อโงนเนาะ เป็นยาน เอฟ ซี กลับบ่เป็นกลับหายความเลยทั้งฟังทั้งนี้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะแต่ว่ารูปแบบแนวทางมันจะมีหนึ่งหาคู่แค่นั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางพ่อโงนเดี๋ยวแอดจะลอกให้ไหมครับ นี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> แอดเองโอ้อยู่ขัน นี่คือรูปแบบแนวทางครับพี่น้องแอดแอดเองคัดเอ้ยแล้วก็ลอกมาให้แม่ไม่แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางของเพิ่นจะเป็นห้าหกเจ็ด แอดเองกลับหัวไข่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะคือห้าเก้าเจ็ดครับพี่น้องแต่ว่ารูปแบบแนวทางชุดสองตัวบนล่างของเพิ่นอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็จะมีหาศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองศูนย์สี่สองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อโงนเดี๋ยวแอดจะเขียนให้ก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ใส่หัวไปก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะลืมว่าเป็นแนวทางของไผ่เนาะ อันนี้เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ เขียนแล้วครับอันนี้คือรูปแบบแนวทางของเซียนใบ้หรือว่าพ่อโงนนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางชุดสามตัวจะเป็นห้าหกเจ็ด ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองศูนย์สี่สองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางของพ่อโงน หาโชคหาหมานงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดเองเดี๋ยวเดินทางมา ทำ ตามแนวทางให้เราได้พี่น้องเด้อลังขวลังคนไปเด้อแอดไปเด้อแอดเองมือนี้ก็ตื่นแต่เช้าพี่น้อง เดินทางมากกะห้าสิบโลห้าสิบกว่าๆพุ่นละจากบ้านมานี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากไว้เป็นแนวทางครับแนวทาง ของพ่อโงน หาโชคหาหมาน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามครับพี่น้องครับ